อ่อนๆเลยพี่น้อง เก็บกระถินไปกินกับน้ำพริกเบิ่งเด้อ ยอดอ่อนๆโอ้ยพี่น้องชีวิตบ้านๆเบ้ย กระถินยอดยังอ่อนเลยค่ะ เก็บอีกมันก็แตกอีก เบิ่งเด้อ ยอดนี่อู้ยังอ่อน อู้อ่อนคักกระถิน ยอดกระถิน ของดีข้างรั้วบ้านเราเอง สุขไหนจะเท่าบ้านเราใช่ไหมพี่น้องเอ้ยเบิ่งกอเดียวพุ่นยอดมันอยู่สูงบ่พุ่น อ้าวหมากะเห่าบัดนี้พี่น้องหมาเห่า นี่กระถินยอดของเรา อู้ยอดอ่อนคัก หักมันเลยค่ะเพราะว่ามันสิได้แตกมาอีก เก็บกินข้างทาง ผักปลอดสารพิษ <laughs> นี่ ผักอร่อย ยอดกระถินอ่อนพี่น้อง เย้ ได้แล้ว บรรยากาศยามค่ำ หาเก็บผักริมรั้ว เบิ่งอันใช่เบิ่งยอดอันนี้พี่น้อง ยอดข่า ยอดข่าเด้อ เอาไปต้มกินแซ่บแซ่บนี่ ไม่ใช่ยอดมันดอกเขาเรียกว่าดอก ดอกมันพี่น้อง ดอกข่า ดอกข่า ใครเคยกินบ่ นี่ดอกมันเป็นจั่งซี้พี่น้อง นี่แซ่บแซ่บอืมนี่ยอดกระถิน นี่ดอกข่า ลวกจิ้มน้ำพริก โอ้ยแซ่บน้อยอย่าบอกใครเลยค่ะ บ๊ายบาย